ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคย Idary Tailor ใน Elden Ring Tip ทิปเล็กๆสำหรับคนเล่น Elden Ring ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการต่อสู้บนหลังม้าสักหน่อย ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าเวลาเราต่อสู้บนหลังม้าเนี่ย เราโจมตีได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งทางขวาแล้วก็ทางซ้ายต่อให้เราถืออาวุธชิ้นเดียวอยู่ก็ตาม โดยทำได้ง่ายมากเลยครับ ถ้าใน PC ก็คือคลิกเมาส์ขวา แล้วก็คลิกเมาส์ซ้าย ก็จะเป็นการตีทั้งสองฝั่งอย่างนี้ครับ สำหรับในคอนโซลผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่ากดยังไงเพราะผมไม่ได้เล่น แต่ว่าหลักๆก็คือให้กดเหมือนเราใช้อาวุธมือซ้าย ตอนที่เราไม่ได้ขี่ม้าอยู่ครับ ก็จะเป็นการฟาดอาวุธไปทางซ้าย โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็สั้นๆ ง่ายๆ จบไปเลย ถึงจะเป็นเรื่องสั้นๆง่ายๆ แต่คนบางคนอาจจะไม่สังเกตก็ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ไม่รู้จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เองสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรสามารถพิมพ์ถามไว้ได้นะครับ ผมจะมาทำทิปสั้นๆ ง่ายๆสำหรับ Beginner ให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ